สวัสดีเพื่อนๆครับ BITCOIN ในวันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวเกิดขึ้นทำให้ราคา BITCOIN ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเกิดความผันผวนอยู่ในกรอบของ Triangle Triangle คือ pattern สามเหลี่ยม เตรียมที่จะเลือกทางได้อีกนะครับ ส่งผลทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Daily จากการที่อ่อนตัว สอง แท่งติดต่อกัน ในวันนี้โมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ก็คือมีสัญญาณที่ดีมากยิ่งขึ้น นี่อาจจะเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้ราคา BITCOIN ไปต่อ หรือเป็นการจบรอบขาลงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์ของ BITCOIN และก็อัปเดต Altcoin พร้อมทั้งในฝั่งของทองคำที่มีการ break all time high อย่างต่อเนื่อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สี่ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตในฝั่งของ BITCOIN นะครับ หลังจากที่เกิดการ sideway เกิดขึ้นในภาพของ สี่ ชั่วโมงเมื่อวานนี้ แต่สุดท้ายแล้วราคาเนี่ยเกิดการบีบแคบ ฟอร์มตัวเป็นเหมือน Pattern Triangle นะครับในมุมมองของผมนะ ซึ่งหลังจากเมื่อวานเนี่ยที่เราได้กังวลเรื่อง เอ็ม เอ ซี ดี ที่มีการอ่อนตัวนะครับสองแท่งติดต่อกันแล้ว เพราะว่าในอดีตล่าสุดเนี่ยเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี เกิดการอ่อนตัวเนี่ยครับก็ทำให้ราคาเกิดการ drop ตัวลงได้นะประมาณช่วง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถวๆนี้ เราก็เลยมีความกังวลและก็ระมัดระวังในการเทรดกันอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่า เอ็ม เอ ซี ดี หรือ Momentum เนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ก็คือเริ่มกลับมาเป็นสีเขียวเข้มอีกครั้งหนึ่งและเข้าใกล้ศูนย์มากยิ่งขึ้น นี่คือสัญญาณที่ดีที่ผมเฝ้ารอ เพราะว่าจะทำให้การ break out trend line ขาลงในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการจบรอบเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะปรับตัวไปต่อแล้วสำหรับ BITCOIN นั่นเองนะครับ ซึ่ง target อย่างน้อยๆ อยู่ที่ช่วงราวประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์หรือ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ก็จะเป็น supply ล่าสุดในภาพใหญ่นะ อันนี้กรณีในการ break นะครับในภาพใหญ่นะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ที่ภาพย่อยก็คือ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จะเป็นจุดตัดสินอะไรหลาย ๆ อย่างของเรา พี่เพื่อนจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยนะครับเกิดการ sideway อยู่ในกรอบของ triangle ชัดเจนมาก ๆ มีการดีดตัวขึ้นมาและ sideway บีบแคบอยู่เรื่อย ๆ นะครับอ่ะ high ต่ำลง low สูงขึ้นนะครับชันขึ้นเรื่อย ๆ บีบแคบสะสมพลังอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะครับจาก pattern ของ triangle เนี่ยจะเป็นการบีบแคบนะครับ ดีดตัวขึ้นมาและพักตัวเป็น A B C D E อันนี้เป็นเคสของการนับ wave นะครับ แต่ผมไม่ได้นับ wave ก็โฟกัสเพียงแค่ว่าตรงไหนเนี่ยมีพฤติกรรมในการกลับตัว ตรงไหนนี่มีแรงซื้อหรือภาพย่อยๆ ใน time frame สิบห้า นาทีหรือห้านาทีเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ผมอาจจะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นณจุดนั้น เช่นนะครับอาจจะรอในการย่อพักตัว ลงมาแถวๆช่วงขอบล่างของ trend line นะครับผมก็จะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับหลุด low ล่าสุด ผมก็แค่ยอม cut หรือหลุด low ที่มีนัยสำคัญเนี่ยผมก็แค่ยอม cut ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ชอบการวิเคราะห์แบบนี้ชอบการทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยจุด ที พี เนี่ยนะครับเราก็มองเป้าจาก triangle ได้เลยนะครับเราวัดจากขอบบนมาที่ขอบล่าง target คร่าวๆนะครับในการ break นะคร่าวๆนะครับก็อยู่ราวๆช่วง แแปดหมื่นแปดพัน นะครับแถวๆนี้ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ซึ่งจะเป็นการขึ้นไปทดสอบนะครับ supply zone ที่เรายังไม่ค่อยผ่านนะครับในชุดนี้นั่นเองอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแถวๆนี้นะครับจะเป็น supply zone พอดีฉะนั้นในจุดนี้จากการ break out ของ triangle นะครับถ้าหากมีการ break ได้ ก็จะเป็นโซนที่มีนัยสำคัญพอสมควร จะเป็นตามตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างปกติเลยนะครับของโครงสร้าง Smart Money Concept นะครับหรือ เอส เอ็ม ซี นั่นเองหรือ Change of Character ฉะนั้นผมก็มองว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับในรูปแบบของการเทรดหรือ pattern ของกราฟเนี่ยจะสอดคล้องกันทั้งหมดนะครับฉะนั้นแล้วในภาพ short term time frame สี่ชั่วโมง ผมมองว่าเริ่มดูดีแล้ว และก็มีโอกาสแล้วกันจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับที่ปรับตัวเหนือศูนย์ ผมก็มองว่าขอให้ตลาดแจกแล้วกัน และผมก็อาจจะโฟกัสเทรดในหน้าเทรดฝั่งขาขึ้น เพราะว่า อาร์ อาร์ ในการกดเทรดค่อนข้างคุ้ม ถ้ามันผิดแผน ผมแค่ยอม cut loss ใกล้ๆ และไปโฟกัสในการเทรดณจุดใหม่นะครับก็ณจุดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนเทรดที่ผมมองในตอนนี้ก็คือ มองว่าราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะ break triangle ใน time frame สี่ชั่วโมงออกไป target อย่างน้อยๆอยู่ที่ช่วง แปดหมื่นเจ็ดพัน จนถึง แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ แต่จะพักตัวเพื่อไปต่อในภาพใหญ่ๆได้ไหม อันนี้อยู่ที่ตลาดเป็นคนเฉลย ซึ่งในฝั่งของไอเดียการเทรดเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้มีการโฟกัสเทรดฝั่งขาลงนะครับ ณ จุดนี้ก็คือ trend line ในชุดนี้เลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆท่านหนึ่งเนี่ยเข้าไปนะครับแถวๆช่วงประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของแผนที่ผมได้วางเอาไว้ในชุดนี้เห็นไหมครับ เป็นกรอบสีขาวๆก็จะเป็นในฝั่งของโซนฟิโบนัชชีพอดีนะครับ ผมก็เทรดตามโครงสร้างปกติ แต่ไม้นี่เนี่ยผมไม่ได้กดเทรดนะครับ ผมกดเทรดไม่ทันนะครับ แล้วก็ในช่วงล่าสุดนะครับ ผมก็ได้มีการรอโฟกัสแถวๆการย่อ confirm นะครับแถวๆช่วง low ล่าสุด ก็จะเป็นในชุดของ triangle นะครับที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอในการกดเทรดนะครับ ซึ่งเราจะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นกันนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของแผนนี้เลยนะครับ ใครที่อยากได้ไอเดียก็ตามเข้ามาพูดคุยในห้อง Discord ได้ ซึ่งเพื่อนๆกดมาที่ Discord หรือสแกน Discord ที่หน้าจอนะครับ และก็กดมาที่ติดต่อแอดมินเข้ากลุ่ม หลังจากนั้นเพื่อนๆกด Open a Ticket เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยนะครับเข้าคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มโดยตรงกับเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ทำตามวิธีได้เลยฉะนั้นแล้วสรุปในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยผมก็มองเป็นชุด Triangle เตรียมที่จะ break ไปต่อแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมองตามโครงสร้างนะครับในภาพ time frame สี่ชั่วโมงนะครับที่ เอ็ม เอ ซี ดี มีการปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์แล้วก็มีการ break out trend line ในภาพ daily ออกมาด้วย ผมก็เลยมองว่าอยากให้ตลาดไปต่อแล้วกันนะ ผมก็อยากให้เอาคอยที่ผมช้อนเนี่ยนะครับมีการปรับตัวไปต่อนะครับ ซึ่งเราเอามาอัปเดตในฝั่งของเอาคอยที่เพื่อนๆได้ขอมาแล้วกัน หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของ SUI นะครับเรามาดูในภาพของ Daily กันก่อน ในภาพของ Daily ของ SUI เนี่ยนะครับก็มีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นนะครับเริ่มมีการพักตัวแถวๆโซนของ volume profile นะครับแถวๆนี้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นการยก low เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโมเมนตัมจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างไกลจากศูนย์ฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นครับว่าตลาดจะแจกหรือเปล่า หรือถ้า SUI เนี่ยจะเริ่มมีการปรับตัวต่อไปได้จริงๆ จริงๆ พฤติกรรมของราคาของ SUI เนี่ยจะต้องมีการ break supply ล่าสุดประมาณช่วง สาม จุดสี่ นะครับกลับไปยืนพักตัวให้ได้ก็คือเป็นการเริ่มเป็นการฟอร์มตัวการฟอร์มตัวของ falling wedge นะครับในชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบการ break confirm แบบนี้นะครับฉะนั้นแล้ว SUI เนี่ยถ้าจะกลับตัวได้ก็อาจจะรอให้มีการ break ช่วง สามจุดสี่ ไปได้ก่อน หรือใครรับความเสี่ยงได้นะครับก็แค่ เอส แอล ที่ low ล่าสุดเราค่อยไปว่าในการย่อพักตัวใหม่อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมองเป็น สอง แผนในการก็คือรอ break แล้วก็เข้าเทรดเลย แล้วก็ เอส แอล ที่ low ล่าสุดนะครับในฝั่งของ SUI เนื่องจากโมเมนตัมเนี่ยต่ำกว่าศูนย์นั่นเองนะครับทีนี้มาต่อที่ XRP ที่เพื่อนๆได้ขอมานะครับ XRP เนี่ยนะครับก็ MACD เนี่ยก็พยายามปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์เช่นกัน แต่ว่ายังไม่ได้มีการ break confirm ไม่ได้มีสัญญาณอะไรในการกลับตัวนะครับในฝั่งของ XRP ก็อาจจะต้องรอนะครับในภาพใหญ่เนี่ยให้มีการ break กลับไปยืนเหนือ สองจุดสี่สี่ ให้ได้ก่อน ขยับมาดูในฝั่งของภาพ weekly นะครับ weekly เนี่ยก็ MACD เพิ่งจะอ่อนตัวเพียงแค่ หนึ่ง แท่งเท่านั้น ยังไม่ได้มีการปิด confirm เลยนะครับผมก็จะมองว่าจะเป็นการ sideway ไปอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์นะครับกว่าที่จะมีการเริ่มนะครับ break confirm ได้ ผมจะมองโอกาสของ XRP เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแถวๆ high เดิม หรือมีโอกาสที่จะ break all time high ออกไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแถวๆนี้ลองว่าตาม Fibonacci เนี่ยนะครับแถวๆโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซน golden ratio ที่มีการลงมาทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์พอดีนะครับแล้วก็มีแท่งเทียนที่มีการดีดตัวขึ้นมา มาต่อกันที่ในฝั่งของ เอ็ม เค อาร์ นะครับที่เพื่อนๆได้ขอมานะผมก็จะมองเป็นภาพ weekly ซะมากกว่า ภาพ weekly เนี่ยเกิดสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นนะครับแต่ MACD เนี่ยห่างไกลจากศูนย์ฉะนั้นแล้ว เอ็ม เค อาร์ เนี่ยถ้าหลุดแถวๆช่วงประมาณ หกร้อยแปดสิบ ผมก็มองว่าไม่สวย ซึ่งในภาพ short term เนี่ยนะครับผมก็มองเป็นกรอบ sideway ปกตินะครับก็รอในการ break confirm ก็จะยังเป็นการเอ่อเรียกได้ว่าเป็นการยก low ของราคาอยู่นะครับก็ถ้าหากหลุด low ล่าสุดในชุด daily เนี่ยก็จะเริ่มไม่สวยนะอาจจะออกมาดูท่าทีของตลาดก่อนก็ได้เออมาปิดท้ายที่ทองคำนะครับจริงๆแล้วทองคำเนี่ยมีการทำ all time high อย่างต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณช่วง สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งเกิน target ที่ผมได้เทรดไปในช่วงเมื่อวานไปค่อนข้างไกล target ที่ผมได้อัปเดตแผนเทรดไปเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับผมได้มีการเข้าเทรดตามโครงสร้างขาขึ้นปกติของทองคำเลยนะครับ อาร์ อาร์ ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่แถวๆนี้นะครับแต่ถ้า run มาจนสุดเทรนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อหก นะครับเพราะว่าโอ้โหมีการทำ all time high ที่ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบ แถวๆนี้นะครับในฝั่งของไอเดียการเทรดในภาพ short term วันนี้ผมก็มีการเทรดเช่นเดียวกันนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยในช่วงสงกรานต์เนี่ยเราเทรดไป สอง ครั้งด้วยกันนะครับก็ ที พี ไปทั้ง สอง ไม้เลยนะครับก็จะเป็นชุดแรกในชุดนี้ แล้วก็ชุดที่ สอง ก็คือการเทรดในวันนี้ในภาพ short term ก็คือจะเป็นในชุดนี้ นะครับก็ในภาพต่อจากนี้เนี่ยผมก็มองว่าทองคำเนี่ยนะครับรอในการย่อพักตัวดีกว่า ผมมองเป็น demand zone แถวๆช่วง สามพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ไปอยู่ถึงช่วง สามพันสามร้อย ดอลลาร์แถวๆนี้ เพื่อนๆค่อยโฟกัสนะครับสัญญาณในการกลับตัวนะครับอาจจะรอในการยก low ค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ในฝั่งของไอเดียการเทรดทองคำเนี่ยนะครับผมมีการอัปเดตไว้เรียบร้อยนะครับจะเห็นได้ว่าอย่างไม้วันนี้นะครับผมเข้าเทรดไปเพื่อนๆเห็นไหมเข้าเทรดไปชุดที่ค่อนข้างเป็นชุดสะสมพลังแล้วก็เบรกขึ้นมาเลย อันนี้ก็ ที พี ไปแล้วนะครับที่ปลายยอดเพราะว่า target ที่ผมให้ไว้อยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ สามพัน สามร้อยสี่สิบ นะครับก็ ที พี ไปแล้วนะครับซึ่งไม้ที่ผมเทรดเนี่ยผมจะสอนเพื่อนๆไม่ต้องจำเป็นที่ต้องออกหลอตเยอะ ผมสอนให้เพื่อนเข้าใจระบบในการเทรดของผม แล้วก็เข้าใจอารมณ์มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งหลอตเนี่ยเราไปเพิ่มตอนไหนก็ได้ ถ้าเราเข้าใจระบบ ถ้าเรามี mindset ที่ดีนะครับจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าไม้ที่ผมพาเทรดเนี่ยผมเทรดตามโครงสร้างและเทรดตามระบบเสมอ ไม่เคยสอนให้เพื่อนๆโลภเลยนะครับจะเห็นว่าผมพาเทรดนะครับวัดโครงสร้างวัดไม้ทุกๆ อย่างให้อย่างละเอียดว่าเราเข้าเทรดเพราะอะไรนะครับแล้วก็มีชุดเมื่อวานนี้นะครับที่เราเข้าเทรดไป ก็จะเป็นชุดในการ ที พี ไปทุกไม้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าผมเข้าเทรดไปทุกไม้ ซึ่งผมไม่ได้ออกหลอตเยอะ ผมพยายามให้เพื่อนๆเข้าใจไปกับผมว่าเราสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็พัฒนาสังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่ช่วยกันเทรดนะครับใครที่อยากเทรดทองคำแล้วได้ rebate auto หรือได้รับเงินคืนทุกไม้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์เปิดเทรดทองคำที่ เอ็กซ์ เอ็ม กับผมนะครับและก็กดใส่รหัสพันธมิตร เพื่อนๆกดคำว่าป้อนที่นี่ แล้วก็พิมพ์คำว่า rebate เจ็ดสิบห้า ตรงรหัสพันธมิตรนะครับ เพื่อนๆจะได้เงินคืนทุกๆออเดอร์ที่เพื่อนๆเทรด เพื่อนๆครับผมสรุปทิ้งท้ายให้ในฝั่งของ BITCOIN แล้วกันนะครับ ในภาพใหญ่ของ BITCOIN แล้วเนี่ยจริงๆแล้วภาพโครงสร้างของ BITCOIN ยังคงเป็นการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือเป็นการยก high ยก low นะครับ high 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 low high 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 low นะครับหรือโครงสร้างยังคงเป็นขาขึ้นฉะนั้นในภาพ short term นี้ เราลุ้นเพียงแค่ในฝั่งของ pattern triangle ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยได้มีการเบรกเท่านั้น ขอให้เป็นไปตามมุมมองนะครับที่ผมได้มองเอาไว้นะครับก็คือชุดของ triangle ชุดนี้ A B C D E จะส่งผลทำให้ในภาพใหญ่เนี่ยมีการปรับตัวชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะได้ปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์ในภาพของ Daily ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในวันถัดๆไปด้วยกันนะครับว่าสถิติตัวอย่างหลังจากที่ เอ็ม เอ ซี ดี มีการปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์เนี่ยพฤติกรรมของ BITCOIN มีการปรับตัวได้กี่เปอร์เซ็นต์เอาง่ายก็คือ BITCOIN สามารถทำ all time high ล่าสุดได้นะครับและก็ผมเอาให้ดูหลาย ๆ สินทรัพย์นะครับที่วิ่งเป็น pattern cup and handle ในภาพใหญ่เลยนะ ตัวอย่างเช่น เอส แอนด์ พี หรือหุ้นนะครับแล้วก็ในฝั่งของทองคำนะครับก็มีการปรับตัวไปต่อตาม target ของ Cup and Handle จริง ๆ และก็ BITCOIN เองนะครับ target ของ BITCOIN เนี่ยอยู่ที่ สามแสน ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับเป็นครับสรุปในคลิปนี้ผมมองว่าในฝั่งของ BITCOIN เนี่ยในภาพ short term ก็มองเป็น pattern ของ Triangle เตรียมที่จะเบรกเลือกทางเองครับ ซึ่งผมให้นัยสำคัญไปที่การเบรกไปต่อแล้วกัน Target อย่างน้อยๆก็อยู่ที่ประมาณช่วง แปดหมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าลากยาวก็อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยทีเดียว หวังว่าตลาดจะใจดีกับเรานะครับ ถ้าผิดแผนก็แค่ยอม cut loss และก็ในฝั่งของทองคำยังคงมองเป็นโอกาสในการย่อพักตัว เพื่อที่จะยังไปต่อได้นะครับ ในฝั่งของไอเดียการเทรดต่างๆ เพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูได้แบบฟรีๆนะครับพร้อมทั้งระบบในการเทรดที่ผมสอนให้แบบฟรีๆไม่มีการผมอยากให้เพื่อนทุกคนที่support ผมเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริง ๆ จากการเทรดของเรานั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนครับดีใจที่ได้พูดกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ